สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้มาดูหุ้นจีนครับ คำนวณออกอากาศเป็นครั้งแรกครับ เทียบกับฮั่งเส็งไปเลยครับรอบเช้านี้ครับ หุ้นจีนครับวันนี้เปิดบวกครับ แปดหนึ่งห้าเจ็ดจุดสี่สี่ ครับ ล่างสองสามครับ มาดูการคำนวณตัวเลขหลักพันบ้างครับ เอาตัวเลขตรงนี้ไปคำนวณครับ ผลจะมาแบบไหนก็ มาลุ้นกันครับ สำหรับหุ้นจีนในวันนี้ปกตินี้ไม่ได้ทำนะครับหุ้นจีน พอดีมีแฟนคลับนี่ทักมาเยอะนะครับอยากให้ทำหุ้นจีนนะครับ ตัวเลขนะครับคู่เปิดในตารางหุ้น สี่สี่สองสาม ครับในนี้เลย ตารางเขียวครับ ตารางหุ้นที่ยี่สิบเอ็ดครับ แคปไว้ดูได้เลยครับหุ้นจะเด้งตามตารางครับ ไม่ออกไปไหนไม่ว่าจะบวกหรือลบครับ ทั้งวันเช้าบ่ายใช้ตารางนี้ตารางเดียว นะครับวันพรุ่งนี้ จะเป็นตารางหุ้นใหม่แล้วครับ ผลคำนวณครับจากตัวเปิดครับ แปดหนึ่งห้าเจ็ดจุดสี่สี่ ครับสองสาม ก็สำหรับวันนี้ครับได้ทำหุ้นจีนเห็นคนทักมาเยอะครับว่าอยากให้ทำหุ้นจีนนะครับ แต่หุ้นจีนนะเวลาสั้นมากเลยครับ ผลเนี่ยมาก่อนฮั่งเส็งครับ ผลที่คำนวณได้ครับสี่แปดแปด สองสามสองครับ สี่แปดแปดแปด สองสามสองสองครับ ติดศูนย์แปดแปดศูนย์ไว้ครับสองศูนย์ศูนย์สองไว้ครับ ส่วนมากเลขที่มีเบิ้ลเป็นตัวหลักจะมีศูนย์ติดมาครับ เด่นสองกับแปดครับ ลองดูครับถ้าวันนี้ไม่มีเลขเบิ้ลมา จะมีศูนย์ติดมาไหม นะครับเพราะว่าเปิดเป็นเบิ้ลสี่สี่ครับ จับตามสูตรได้ตามนี้ครับสองกับแปดครับ สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองสี่ สองแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดแปด นะครับ นี่เป็นหุ้นจีนครับ จะมาไหมนะครับหุ้นจีนคำนวณครั้งแรกครับ ตัวเลขหลักพัน นะครับ ก็ว่าไปตามสูตรคำนวณครับ ยึดแนวทางคำนวณเป็นหลักครับ ก็ ฝากไว้ให้พิจารณาครับ มาดูฮั่งเส็งครับ ฮั่งเส็งเช้าครับ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้รู้สึกจะเปิดลบครับ เปิดครับ หนึ่งเจ็ดหกหกห้าจุดเก้าสาม ครับ ล่างศูนย์สี่ครับเปิดลบครับ และทิศทางก็น่าจะลงลบครับ จะขึ้นบวกหรือไม่ก็ คอยดูครับเพราะว่ามันลบไม่เยอะลบอยู่ที่หกสอง นะครับช่วงนี้ก็ลบไม่เยอะ แต่กราฟมันดิ่งลงไปทางลบแล้วครับ คู่ตัวเปิดเช้านี้ครับ เก้าสามศูนย์สี่ ครับ ตามตารางหุ้นที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ แคปไปดูได้ครับ ตารางหุ้นนี้ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายครับ พรุ่งนี้ตารางหุ้นเปลี่ยนใหม่ครับ ตัวที่คำนวณได้ หนึ่งหกแปด เจ็ดเจ็ดเก้า หนึ่งแปดหนึ่งหก แปดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า รู้สึกว่าเลขนี้จะคำนวณได้ย้อนหลังครับ เป็นผลที่ออกเมื่อวานครับ เมื่อวานแอดคำนวณรอบเช้ารอบแรกได้ตองเจ็ดครับ แต่เจ็ดมาทั้งวันครับ แต่มาดูว่าวันนี้เจ็ดจะมาอีกไหม แอดก็ยังเชื่อว่าเจ็ดน่าจะอยู่ครับ เจ็ดเจ็ดนี้จะโผล่ช่วงไหนแค่นั้นเองครับ ลองดูครับ สำหรับตัวเด่นครับ แอดก็ยังเชื่อว่ามีเจ็ดครับ เพราะเจ็ดคำนวณได้เยอะครับ จับเจ็ดครับ บวกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า จับแปดครับ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า ฝากอีกคู่ครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ เป็นคู่นี้ครับ ถ้าคำนวณมีเบิ้ล ถ้าเจ็ดมานะครับ ถ้าไม่มาเบิ้ลก็มีโอกาสมา เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ตามนี้ครับ ฝากแนวทางไว้พิจารณาครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ